สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอ doctorcar เอาคลิปดีๆมาเตือนท่านอีกแล้วครับท่านที่ขับรถอยู่แล้วรถของท่านเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบหรือว่าเป็นตัว supercharger นะครับที่เป็นตัวระบบอัดอากาศ โดยเฉพาะรถที่เป็นรุ่นใหม่ๆรถที่เป็นปี สองพัน ขึ้นมานะครับก็จะมีเรื่องของตัวอัดอากาศที่เป็น supercharge หรือว่าตัว turbocharger นะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนั้นมีเทอร์โบแทบทุกรุ่นทุกคันนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการที่ช่วยในการออกตัวแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็พละกำลังในช่วงที่วิ่งทางไกลๆหรือขึ้นเขาลงเขานะครับอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของตัวอัดอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องยนต์นั้นมีพละกำลังมหาศาลครับนะครับวันนี้มาดูครับในเรื่องของไฟเครื่องยนต์โชว์ไฟเครื่องยนต์โชว์นั้นไม่ใช่มีแค่อย่างเดียวนะครับที่เป็นรูปไฟเครื่องยนต์โชว์จะมีอุปกรณ์ของเครื่องยนต์หลายอย่างเลยครับ เช่นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆออกซิเจนเซ็นเซอร์หรือว่าพวกอุปกรณ์หัวฉีดหรือว่าหัวฉีดฉีดไม่เป็นฝอยละอองนะครับน้ำมันจ่ายหนาจ่ายมากจ่ายเยอะก็ทำให้ไฟเครื่องยนต์โชว์ได้เหมือนกันแต่วันนี้ มาดูครับในเรื่องของไฟเครื่องยนต์โชว์อีกหนึ่งสาเหตุที่คน มองข้ามกันหรือว่าอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับกับเรื่องของตัวอาการนี้นะครับก็คือเรื่องของอัตราการเร่งนั้นจะฟ้องขึ้นมาเลยครับเวลาที่ท่านขับรถที่มีเทอร์โบถ้าเกิดว่าอัตราการเร่งเร่งไม่ออกแล้วมีไฟ engine หรือไฟเครื่องยนต์โชว์ที่หน้าปัด นี่เลยครับ เป็นที่ตัวท่ออินเตอร์ครับนี่แหละฮะท่อนี้ก็คือเป็นท่อที่ต้องบอกว่า แข็งนะครับแล้วก็เป็นท่อที่ยืดหยุ่นเป็นยางยางรถยนต์นั้นมีอายุ สามถึงสี่ ปีเราเปลี่ยนกันนะครับแต่ท่ออินเตอร์พวกนี้ก็ประกอบด้วยยางเหมือนกัน พี่ไทยเรา ไม่เปลี่ยนกันถ้าเกิดว่าไม่มีอาการอาการท่ออินเตอร์แตกก็คือรถจะวิ่งไม่ออกนะครับจะตื้อถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆไฟ engine ไฟเครื่องยนต์จะโชว์ที่หน้าปัดเลยครับมาดูครับเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูครับไฟเครื่องยนต์โชว์ครับที่เร่งไม่ออกนะฮะอันนี้ เห็นไหมฮะ ไฟเครื่องยนต์จะโชว์อยู่นะครับ นะสีเหลืองๆนี่ครับ นี่นะฮะเพราะว่าในการเผาไหม้นะครับอากาศไม่เพียงพอ ก็ทำให้ในการเผาไหม้นั้นไม่สมบูรณ์ครับ นี่แหละครับมาดูครับท่ออินเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับแตกรอยแตกเห็นได้ชัดเลยนะครับแตกเพราะอะไรแตกเพราะว่าตัวเทอร์โบนั้นจะเป็นใบพัดอัดอากาศวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านท่ออินเตอร์พวกนี้เข้าไปยังตัวท่อไอดีแล้วก็เข้าห้องเผาไหม้ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีการเปลี่ยนหรือตรวจเช็คอันตรายครับถ้าวิ่งไปต่างจังหวัดหรือขึ้นเขาลงเขานั้นกำลังจะตกลงไปเลยครับกำลังจะไม่มีแต่ก็วิ่งได้อายุของตัวท่ออินเตอร์พวกนี้นะฮะที่ประกอบด้วยยางวิ่งประมาณ หนึ่งแสน กิโลนะครับในสเปคเขาให้เปลี่ยนนะครับอาการเวลาเราเติมคันเร่งนะครับกดคันเร่งไปจะมีเสียงดังฟู่ฟู่นะฮะนั่นคืออาการของตัวท่ออินเตอร์นั้นแตกหรือรั่วนะครับ บางทีแล้วอาจจะเป็นตัวกิ๊บล็อกหลุดก็เป็นไปได้แล้วก็ท่ออาจจะแตกก็ได้นะครับอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น ต้องให้ช่างเขาดูเรื่องท่ออินเตอร์นะครับถ้าเกิดว่าวิ่งไปเกิน สองแสน กิโลไปแล้วท่ออินเตอร์ก็คือตัวนี้ครับนี่นะฮะ ท่ออลูมิเนียมนะครับที่อยู่ข้างหน้าเลยรับลมถ้าเกิดว่าเร่งไม่ออกกับเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบไปดูเลยครับท่ออินเตอร์ตัวนี้แตกแน่นอนครับ